สวัสดีค่ะ จากร้านที่เจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ กับวันนี้ที่โรงเชื่อมประกอบค่ะ วันนี้งานชุดงานนะคะ ในส่วนของงานเครื่องจัมโบ้ลมเป่านะคะ ก็ ห่างหายการ present วันนี้ present ตัวรอบของงานทำก่อนปิดรับปีใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นงานรอบนี้5เครื่องนะคะ ก็ มีจอง จะหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ วันนี้มาพามาดูในส่วนของค่ะลูกค้าถามว่านะคะ ว่าทำแต่สีขาวหรอ ก็จริงๆแล้วค่ะ สีมันสีสั่งได้นะคะ สีสั่งได้ แต่ปกติแล้วงานชุดแบรนด์นะคะ จะเป็นงานสีขาวอะค่ะ เข้ากันกับหน้างานที่ทำเกี่ยวกับพวกงานของกินนะคะ พวกงานอาหารอะไรพวกนี้ก็เราจะไปเน้นในเรื่องของสีขาวนะคะ ก็ตัวนี้เป็นสีฝุ่นค่ะ ก็จะไม่ได้ จะมีเรื่องของความมันเงานะคะ แล้วก็จะสวยอย่างนี้นะคะ สีขาวแต่ถ้าท่านใดนะคะ ชอบที่จะเป็นสีอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเป็นตัวในส่วนของตัวงานสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ยังอยู่ในส่วนของงานประกอบนะคะ งานประกอบ <laughs> พี่ๆบอกว่าสีน้ำเงินสวย ก็อันนี้แล้วแต่นะคะ ลูกค้าสั่งได้นะคะ สั่งได้ในส่วนของงานสีนะคะ วันนี้เอาสีน้ำเงินให้ดูค่ะ กับชุดงานเครื่องจัมโบ้ลมเป่านะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินที่เห็นนี้ก็มีเจ้าของนะคะท่านลูกค้า request มานะคะ เดี๋ยวเตรียมแพ็คแล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยพร้อม test แล้วก็นำส่งนะคะ ปกตินะคะ เครื่องที่มีการนำส่งทั่วไปนะคะ ก็ในระยะ 200-300 สู้ถึง 300 กิโล สู้ถึง 300 กิโลจากรังสิตปทุมนะคะ ในเรื่องของงานส่งเครื่องนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดทางร้านไม่ได้ไปส่งเองนะคะ ก็จะมีการประกอบนะคะ test นะคะ ก่อนการนำส่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการห่อแพ็คนะคะ แล้วส่งขนส่งรวมไปนะคะ ปัจจุบันใช้ขนส่ง PT นะคะ PT ก็คือขนส่งพัสดุภัณฑ์ไทยค่ะ ก็ส่งทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้ก็ส่งถึงบ้านค่ะ ของขนส่งพัสดุภัณฑ์ไทยนะคะ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนของการประกอบแล้วก็นำส่งนะคะ ตัวนี้ test เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเครื่อง run เรียบร้อยแล้วกำลังจะแพ็คแล้วก็ห่อค่ะ ตัวสีน้ำเงินนี้ก็ไปทางหนองคายนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวก็ไปทางสุราษฎร์นะคะ วันนี้คนละทิศนะคะ ปกติถ้าเกิดว่าเกินระยะปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเกินระยะนะคะที่300กิโลนะคะ แล้วอยากให้ร้านไปส่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการพ่วงกันไปนะคะ อย่างต่ำนะคะ2เครื่องนะคะ ทางร้านก็จะสามารถไปส่งให้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าขนส่งน้ำมันนะคะ การเดินทางนะคะรวมอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไปเครื่องเดียวมันก็จะไม่ไหวนะคะ จะไม่พอนะคะ ก็อย่างน้อย2เครื่องถึง3เครื่องนะคะ รถแบกได้3เครื่องนะคะ ก็สามารถเดินทางได้ไกลกว่า300กิโลนะคะ ถ้าทางร้านจะไปนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใจเย็นรอได้นะคะ รอพ่วงกันไปได้นะคะ ก็จะไปให้ได้นะคะ แต่วันนี้ก็มันแยกย้ายกันไป นะคะ แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็ไปปราจีน อันนี้ก็อยู่ในระยะประมาณ100กว่าโลก็เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
Walking down these streets I see people like a tapestry. Every life a living work of art. It seems we've lost our way somehow and fallen out of faith in love.